ถ้าครูวิชาต่างๆมา
ถ้ากูวิชาตางๆมา
นักศึกษาวิชาทหารทั้งหมดซ้ายหัน ขวาเฮ้ย ทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ ไม่อ่านด้วยดิ
วิชานาฏศิลป์น่ะจะรำมันต้องอ่อนช้อยหรือเปล่า งามแสงเดือนมาเยือนสองล่า
ใครทำเสร็จแล้วก็ฟุบลงไปแล้วกันนะ เดี๋ยวครูไปเยี่ยวก่อน ครูครับนี่หนังสือผม
ให้ศึกษาทันตกรรมและเรียนเรื่องเกี่ยวกับฟันซี่นะโอ้โอ้โอ้ซี่ไหนเป็นซี่ไหนบ้างอะดูมันได้ฟันหน้าของครูเอง
กายเขียนแบบนะ เอากระดาษนะติดนิโต้ติดนิโต้เสร็จ จะไปกระดาษครูเปียกวะ
เวลาทำบัญชีนักศึกษาเราซื้อของมาเราก็ต้องลงเดบิตตรงนี้ลงเครดิตตรงนี้เข้าใจป่ะถึงครูเมาครูจะสอนรู้เรื่องนะเอานี้คณะเกษตรเหรอขอโทษ
นักศึกษาวิชาทหารบอกซ้ายหันซ้ายบอกขวาหันขวานะซ้ายหัน นั่นขวาครับ
การงานอาชีพเทคโนโลยีมาเรียนปลูกต้นไม้กันดีกว่าเด็กๆอ้าวใส่ปุ๋ยลงไปโรยเมล็ดรดน้ำทำไงทำอย่างนี้ <laughs> โอ้ยโตเลยโต
อ้าวห้องม.1 ม.1/3ไปเรียนว่ายน้ำกัน เอ๊ะล้อเล่นครูไม่ได้เมาบ้าเหรอไปเรียนว่ายน้ำเวอร์ไป
อุปกรณ์เยอะจัง
เด็กๆหลักการวิทยาศาสตร์ของร่างกายมันง่ายๆเหล้าอะเลิกได้เลิกอะลูกแต่ถ้าเลิกไม่ได้กูมีขาย เอาเลย
ยอมทำดียอมทำดียอมทำดี และนี่ก็คือ
และนี่ก็คือ